ເຢັນດີເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ເອົາໄປທີ່ກະເລີ ຫຼານໂຕມາການແຫຼະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນຍັງອາບບໍ່ເນາະ? ອາບເນາະ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ຕອນນີ້ລິນດາຈະພາທຸກຄົນມາຊັກເຄື່ອງນະທຸກຄົນ, ຊັກເຄື່ອງຢູ່ນາ. ໂອ້ ນ້ຳຂຸ່ນແທ້. ມາແຕ່ນ້ຳຢາງ ມາຊັກເຄື່ອງກ່ອນ ມາຊັກເຄື່ອງຢູ່ນີ້. ເລິກບໍ່?
ເລິກ ເລິກ
ມື່ນເນາະ.
ມີກ້ອນຫີນເລີຍ.
ມື່ນແລ້ວກໍອາບ. ຊັກເຄື່ອງຮ່ວມປະຈຳ ນ້ຳຂຶ້ນເນາະ. ຄືວ່າມາແຕ່ຫາລະເອດ ລະວ່ານ້ຳບໍ່ຂຶ້ນປານນີ້. ເຮົາຢູ່ ໂອ້ຍ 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 ດຽວ ຊອກບ່ອນຊັກກ່ອນ ບ່ອນຊັກຢູ່ທີ່ເລີຍບໍ?
ເຮົາຢູ່ນີ້ເລີຍແນ່ ເຮືອນເຮົາຢູ່ຕິເລີແນ່. แช่ไว้ก่อนเนาะ แช่ไว้ก่อนทุกคน ອາບນ້ຳ ອາບດີບໍ່? ນ້ຳຄືເຢັນແທ້ມື້ນີ້. ວ່າຊິອາບກະຄ່ຳເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ອັນມື້ນີ້ບໍ່ມີຄົນລົງອາບເອເນາະ ແຕ່ລະມື້ເອບໍ່?
ເອຢູ່
ເນາະ ຄ່ຳແລ້ວເນາະມື້ນີ້ອະ ມື້ນີ້ຄ່ຳເລີຍທຸกคนเอ้ย ບໍ່ມີໃຜລົງມາ. ຈະມາໃຫ້ທຸกคนໄດ້ເບິ່ງ ອັນນີ້ກໍຄືຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຊັກແລ້ວເນາະ ກໍມາໄລ່ເລີຍ. ໄລ່ແບບນີ້ເລີຍ ເດັກນ້ອຍລົງມາອາບນ້ຳ ໄລ່ເລີຍຄ່ະ ອາບນ້ຳ. ອັນนี้ก็คือเฮาไล่แล้วนะทุกคน
ຖ່າຍເອົາໄປເອງ
ຮະ?
ຖ່າຍເອົາໄປເລີຍຮູບຫັ້ນນະ.
ອັນຖ່າຍຮູບໄປເອເລີ ບ້ານກໍ ປາເລີ ຊິຕອບອັນນັ້ນເລີຍ. ຖ່າຍຮູບໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງ ວ່າຊັກເຄື່ອງເອງເລີນີ້. ຄັນວ່າຢູ່ເຮືອນບໍ່ ອັນໄຟບໍ່ມາກະມາຊັກຢູ່ນີ້. ແມ່ເຖົ້າຢູ່ອັນວັງແລນີ້ບໍ່?
ເອີ ແຕ່ບ້ານສະເປໄທແລ້ວ.
ຫູລອຍແນ່ແມ່ເຖົ້າອະ ຫູລອຍຢູ່.
เย็นดีเนาะมื้อนี้เนาะ
สะอ่อนมาหัวนะ
หูลอยอยู่ไหน เออ ออกโลกเลยได้ล่ะ น้ำเตียวมาเตียวอ่ะ
โอ้
อันนี้ก็คือวิธีไล่ ไล่เครื่อง
บ่ บ่มี
ຮີບຊັກໃຫ້ເມືອເດີທຸກຄົນ ເພາະວ່າຄ່ຳແລ້ວ. ເປັນຜູ້ຍິງຈະມັກນຸ່ງບັອກເຊີ.
ມາແລ້ວ.
ນີ້ແລ້ວແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ລວດເລັວ. ລວດເລັວທັນໃຈ.
อ่ะ นี่
ขวดเจาะไม่
แล้ว
ขวดไม่ว่าขวดไม่
อาถุงแฟบไปก่อน
เจาะก็เจาะบัดไข่เจาะเอ้ยผมเสียเงินน้อย
เมื่อย
อ้าวนี่รถตัดเรื่องบ่มา
โอเค แล้วมื้ออื่นเราค่อยมาอาบน้ำนะทุกคนไป กลับกันเลย เพราะว่า ตอนนี้ก็สิ6 โมงแล้วมั้ง มาตากเครื่องเดี๋ยวเครื่องบ่แห้ง ระวังมื่น ไป กลับ
มาที่ไหลที่ลง
<laughs> เอเวียกแล้วเราลงอาบน้ำเนาะ ทุกคนอันนี้ก็คือ <laughs> เมื่อแรก <laughs> อันนี้ก็คือซักเครื่องแล้วแล้วนะทุกคนแล้วเราก็ จะเอาเมือตั้งเนาะ อันนี้ก็คือตอนลินดามา ตื่นกว่านี้ มื้อนี้หัน เลิก คนอาบน้ำหลายหลายนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็น <laughs> วิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งถ้าว่าเราซักแบบนี้จะรวดเร็ว แล้วก็บ่ได้เปลืองน้ำอยู่เหือนอีก วิธีนี้ก็คือเหมาะสำหรับ ไฟบ่มา น้ำบ่มาสามารถมาซักเครื่องซักของ แบบนี้ได้เนาะทุกคน นี่ ตอนนี้เขาไปจะย่างเมือง ทางหน้าก็จะเป็นเฮือนย่าเนาะ ไป ทางหน้าเป็นเฮือนย่าของแอนนี่เนาะทุกคน แต่ตอนนี้ <laughs> เมีย เออฮะ มาท่าแน่โอ้ย เจือเลย ไม่เจือเลยตัวดังๆเนี่ย เบิ้งซะยังเมื่อนะเมมา <laughs> เบิ้ง เจือเลยจิตัวดังๆนี่นะ นี่ลูกนี้ ตัวฮันเด้จ้ะ
นะคะแต่ว่ามา
เออลูกนิกทุกคน เบิ้งสิมาเบิ้งอีลูกนิกลูกนิก แม่ บ่มีอะไรเมื่อกี้ลูกนิกเอ้ย ไป ไปย่างไปกันเลย เบิ่งอีนุกนิกย่างนาวลินดา อันนี้เฮือน เฮือนย่าแอนนี่นะทุกคน
นี่ก็พอกันอ่ะ
ฮะ เอาหานอยู่บ่เถาอ่ะ
โอ้พอเลยเนี่ยกินกับกินยากันนะ กินยาแล้ว
แข็งแรงอยู่บ่
แต่ว่า แห้งกินยาจ้ะว่ะ อ๋อกินยาอยู่นะตรงนี้ตรงนี้กิน
บอกว่า เฮือนน้ำแล้วแล้วเนาะ เฮือนน้ำแล้วแล้วเนาะ นี่แต่ก็ว่ามา ก็ได้สิแต่ว่าหากะมา บ่ได้เมื่อยามเลยค่ะ
บ่ตัวยาใส่มือตัวเรา ทางไปคือ
แล้วเมื่อแล้ว
ซักแล้วเมื่อจังมาอาบ
มาซักเครื่องบ่
พามเฮงเออมาซักเครื่อง แห้งๆถึงสองโกนเนาะ
แห้งเห็นหุ้งนี่ดอก
แล้วจะเป็นหุ้งจะบ่เข้าซะวะ
ไอ้นี้ที่กระตอยอยู่
อ๋อ
น้อยนึง
กินยา กินยามื้อนี้เขาพัดซ่าคือปอปูไป ปลายปีเขา
เออ
ปอปูสุดปีดุนรอดตายป่าเอ้ย
อ๋อ
สาว30 ปีบ่ได้ขึ้นมาขึ้นมื้อนี้เนาะว่ะ
แข็งแห้งเนาะ
แห้งไอ้ฉันเอาปัญหาได้ไป
มันหาละไป
เนาะ แข็งแห้ง นี่ทุกคนอันนี้ก็ ซักเครื่องเรียบร้อยแล้วไปเราก็จะเมื่อตากเครื่องกันเลย อันเมื่อกี้นี้ จะมาแปลให้ทุกคนเนาะสำหรับหลาย ๆ คนก็น่าจะบ่เข้าใจเมื่อกี้นี้เพิ่นบอกว่า ปู่หันบอกว่า เพิ่นหันเฒ่าแล้วแต่แข็งแรงอยู่มื้อนี้หันขึ้นภูพูนทุกคนเบิ่งพุ่นขึ้นภูพุ่น <laughs> ขึ้นฮอดจอมทับเลย นี่ขึ้นภูพูน อันนั้นก็ ขึ้นภูจน <laughs> จอมทับหากกันลงมา อันเพิ่นว่าหากกันลงมาปุ๊บอันรอดตายเพิ่นว่าเมื่อยเท้าแล้วนะทุกคนอะไรสำหรับคลิปนี้ลินดาก็จะถ่ายให้เบิ่งเท่านี้เนาะและสำหรับคลิปนี้ลินดาขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อไปที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวเด้อบ๊ายบาย